ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ นอนกันหรือยังคะ วันนี้นะคะ วันศุกร์ที่แสนเงียบเหงา เงียบมากๆเลยค่ะ เงียบเหมือนแบบว่าอยู่ในป่าช้าอะไรใดเลยก็ไม่ปาน วันนี้นะคะ topic จอดำนะคะ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะหลับตาลงนอนนะคะ กับความเงียบสงัดสงบ นางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจหรือเปล่า หรือว่าละมุนต่อความรู้สึกหรือไม่ของใครต่อใครนั้นเรามาฟังกันนะคะ ไพ่ที่หยิบได้นะคะ The Empress ค่ะ King of Cup ค่ะ แล้วก็7ไม้ค่ะ อ่านยากมากเลย 7ไม้คืออะไร 7ไม้คือความพยายาม 7ไม้คือความมุมั่นฟันฝ่าอุปสรรค ไพ่ที่ออกมานะคะ The Empress ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็มี7ไม้ด้วยความเป็นกรกฎก็มาค่ะ แต่มันมาปะทะกับธาตุไฟ King of Cup ราชาถือถ้วย มีพลังงานของคนคนหนึ่งนะคะ ที่จะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคจู่โจมโหมทะยานเพื่อพิชิตหัวใจคุณหรือเปล่า แต่ภายใต้ความเก่งฉลาดแล้วก็ปิดกั้นตัวเองของคุณนะคะ ทำให้เขาเข้าไม่ถึงสักที นางฟ้ามองว่าพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกำลังแอบรักแอบชอบนะคะ ชาวธาตุน้ำสาวธาตุน้ำผู้ใจเย็นแบบใจกว้างเหมือนมหาสมุทร แต่ด้วยความที่มี7ไม้อะ มีคนคนหนึ่งอยากจะสู้แล้วก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เพื่อที่จะไฟให้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ แต่ว่าเขามองว่าการเข้าถึงคุณนั้นยากเหลือเกิน อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน คุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกลที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน หรือว่าไม่ได้แบบว่าเจอกันตัวเป็นๆ อาจจะเพียงส่องกันทางโซเชียล หรือว่าได้เจอกันแบบผิวเผิน เลยไม่ได้คุยไม่ได้คลิกกันสักที แต่คนคนนี้ก็ยังแอบมองแอบชอบคุณ แล้วก็อยากจะแบบ เขาเรียกว่าอยากจะพูดสื่อสารความรู้สึกข้างในให้คุณได้แบบรับฟังรับทราบ แต่นางฟ้ามองว่าคุณอาจจะมัวแต่โฟกัสการงานการเงินหา passion เลี้ยงดูปูเสื่อครอบครัวหลายสิ่งหลายอย่าง คนคนนี้เลยเหมือนแบบจะถอดใจจะ move on ไม่กล้าบอกเธอ ไม่กล้าบอกใคร แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ พลังงานเราเนี่ยอายุมากไปหรือเปล่า พลังงานคือคนคนนี้อาจจะอายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณ 7 ปีบวกบวกบวกนะคะ เขาได้มาตกหลุมรักคุณน่ะ ราชินีอ่ะ The Empress อะยืนหนึ่งที่สุดอ่ะ ต้องมีตัวเลือกแน่ๆเลย มีคนของใจอยู่แล้วแน่ๆเลย หรือว่าในความสัมพันธ์นี้ต้องเหนื่อยแน่ๆเลย มีคนคนนึงแอบชอบคุณแหละ ไฟเมษสิงห์ธนู แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องเหนื่อยแน่เลย เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณจะสนใจเขาหรือไม่ เขามองคุณไม่ออก เขาเดาทางคุณไม่ออกว่าตอนนี้คุณคิดอะไร ความนิ่งเงียบสวย แล้วก็ความแบบว่าเข้าถึงยากของคุณนะคะ ใจหนึ่งก็อยากไปต่อ ใจหนึ่งก็อยากไปต่อ แต่ว่าอีกใจก็ท้อเหลือเกิน กลัวว่ารักคุณไปแล้วจะอกหัก กลัวว่ารักคุณไปแล้วจะผิดหวัง เขาบอกว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ กลัวว่าแบบรักคุณไปแล้วจะเป็นทุกข์ โอ๊ยคิดสละตะ หัวจะปวดใจจะขาด แต่ว่าพอนึกถึงเราก็อยากจะรู้ให้ อยากจะรู้ไปเลย อยากจะรู้คำตอบว่าจะจีบติดไหม คุณจะโสดหรือเปล่า ตอนนี้นะคะมีคนเกิดราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ แล้วก็มีราศีกรกฎ ราศีมีนออกมานะคะ ใจระส่ำเพราะว่าอยากเข้าหาคุณ อยากจีบคุณ อยาก take action และเขาอยากบอกว่าถ้าคุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณดี perfect แบบมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนนั้นคนนี้ ให้รู้ไว้ว่ามีคนคนหนึ่งอายุมากกว่าคุณ 7 ปี หรือว่าน้อยกว่าคุณ 7 ปีเนี่ยกำลังใจสั่น ใจระส่ำ ใจสลาย แล้วก็กระวนกระวายร้อนรนร้อนรุ่มหัวร้อน เพราะว่าอยาก take action หาคุณมากๆเลยนะคะ พลังงานที่มีความเป็น King กับ The Empress เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาอ่ะ ก็ไม่เบาก็ธรรมดาแบบไม่เบานะ แพรวพราวเช่นกันความเป็นราชาถือถ้วยเขาอาจจะมีเลข 4 เลข 8 เลข 12 ในชื่อวันเดือนปีเกิด ตัวคุณเองอาจจะมีเลข 3 เลข 7 เลข 11 ในชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าเราจะทำยังไงดีนะถึงจะเข้าหาเธอได้ บางทีนะคะ ความเงียบของคุณความเหมือนไม่สนใจอะ ทำให้เขารู้สึกแบบว่าด้อยค่าตัวเองไปเลย เขารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ทำไมอะ เราว่าเราก็ perfect เราก็ดูดีนะ แต่ทำไมเข้าถึงหัวใจของเธอยากจังเลย เขาบอกว่าสาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า จีบยากที่สุดในบรรดาทุกธาตุ เพราะว่าสวยฟาด สวยเซ็กซี่ สวยเลือกได้ แล้วจะทำยังไงอะ ก็ใจมันรักไปแล้ว พลังงานของคนคนนี้แอบรักคุณโดยไม่มีข้อแม้ แล้วก็อยากชื่นมิตรหนึ่งมิตรชิดใกล้แนบนิดสนิทกาย แต่ด้วยความที่มันมีเจ็ดไม้ขั้นกลางระหว่างความสัมพันธ์เนี้ย กลับไม่ได้ไปไม่ถึง พอแบบจะเริ่มก็อาย อายก็ต้อง move on ถอยออกมา พอจะเอาจริงก็เห็นคนมารายล้อมคุณมากมาย อุ๊ย คนนั้นก็มาแซว คนนี้ก็มาแซว เขาก็ขี้อายขี้เขินด้วย จะทำยังไงอะ แก่แล้วด้วย สวแล้วด้วยมั้ง บางคนอาจจะอายุ 40-50 บวกบวก รู้สึกว่าตัวเองสวแล้วอะ ใครจะไปกล้าแซวไปเอื้อนเอ่ยอะไรกับคุณน่ะ หลายสิ่งหลายอย่างของราชาถ้วยคนนี้นะคะ คิดสละตะเกี่ยวกับการที่อยากจะได้พิชิตหัวใจร่างกายคุณนะ คุณเนี่ยทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะ ทำไมผู้หญิงแบบคุณถึงมีน้อยจังเลย น่ารักนุ่มนวลเย้ายวนละมุนละไมชอบทุกตรงเลย ชอบไปหมดเลย จะไปเอาธาตุไหนมาก็ไม่เหมือนคุณอะ ความเป็นมีนกรกฎพิจิกแล้วตกที่ The Empress คุณอาจจะเป็นคนที่ลึกลับดูดีดูสวย ดูนุ่มนวลดูเซ็กซี่ ดูเย้ายวนดูแบบว่าไม่เหมือนใครไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตบุคลิกออร่าของคุณอาจจะแบบว่าไปฟาดโดนหน้าโดนตาเขา เขาก็เลยแบบว่าจึ้งเลยค่ะ ตกหลุมรักคุณแบบจึ้งๆเลยมันทำให้ชาวธาตุไฟคนนี้รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยไม่ไหวรักจริงๆ หากเดินเธอทิ้งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เขารู้ว่าถ้าเขาสานสัมพันธ์ครั้งนี้เขารู้ว่าเขาก็ดีพอละ เพราะความเป็นระดับราชาถ้วยของเขาอะมีหน้าที่การงานการเงินมีทุกอย่างที่จะเปย์ดูแลคุณได้แหละ แต่ความเป็น The Empress ของคุณอะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งไงคะ 1ไม่พอ 2 ไปอีก 3 ไปอีก โอ้ยคิดสละตะ ความเป็นเจ็ดไม้อะถ้าจะจู่โจมโหมทะยานจีบคุณนะให้คนรอบข้างคุณช่วยดีไหม หรือว่าจะชวนคุณไปเดทดีไหม คิดแล้วกลุ้ม คิดแล้วก็แบบ เอ๊ะ ชวนไปเดทที่ไหนดีแล้ว สาวธาตุน้ำอย่างคุณน่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไร โอ๊ย สืบในโซเชียลคุณก็ไม่โพสอะไร หลายสิ่งหลายอย่าง คือต้องมาคิดคำนวณต้นทุนการผลิตใดๆเกี่ยวกับคุณเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย เขารู้สึกว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเขาจะสานต่อมันยากจริงๆเลย แต่ก็ตัดใจจากคุณผู้ฟังไม่ได้ก็เพราะว่าคุณผู้ฟังอ่ะน่ารักมีสไตล์เป็นสเปค แล้วก็เหมือนแบบว่านะ นั่งสวยๆก็สวย ผู้หญิงคนนี้นั่งสวยๆอยู่บนโซฟาของเธอ แล้วก็กรีดกรายแบบว่าชายตามอง เขาชอบเวลาที่เขามองหน้าคุณ เขาชอบเวลาที่เขาเห็นรูปคุณ เขาชอบเวลาที่คุณแบบว่าโพสต์อะไรก็ไม่รู้ แต่เขาชอบไปหมดเลยค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างคุณผู้ฟังท่าน้ำบอกนางฟ้าพูดถึงใครเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่เห็นจะมีใครชอบเลย หันไปอีกทีอายุแก่กว่า7ปีก็มีลูกมีเมียไปหมดแล้ว อาจจะเป็นคนในโซเชียล เป็น FC ตัวยง หรือว่าเป็นรุ่นพี่ที่คุณไม่เคยเห็นก็ได้ หรืออาจจะเป็นบอสอีกแผนกหนึ่งก็ได้ที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ พลังงานความเป็น The Empress นะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติเป็นคนทางไกล แล้วก็มาเจอคุณแบบว่าป๊ากับคุณในร้านแบบว่าคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารใดๆแล้วปิ๊งคุณแล้วก็อยากจะแบบว่าอาจจะนั่งมองนั่งส่องคุณมาแบบว่าโอ้โห7ชั่วโมง7วันแล้วเนี่ยไม่กล้าสักทีไม่กล้าบอกคุณอาจจะเซฟรูปคุณไว้เต็มมือถือเลยว่าแบบจะยังไงดีคุณชอบอะไรแบบไหนหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะทำให้คนคนนี้ใจร้าวอ่ะใจรวนอ่ะเหมือนแบบว่า ตอนนี้เหมือนแบบเขาเอาควักหัวใจตัวเองไปปิ้งอ่ะไปปิ้งบนใบตองอะไรเงี้ยมันเดือดปุดๆความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะมันไฟลุกเดือดดาลมากเขาอยากจะแบบว่ากรีดหัวใจให้คุณดูว่าเธอเราชอบเธอมากนะเราคลั่งรักคลั่งไคล้เธอมากนะเธอน่ารักมากจริงๆนะแต่คู่แข่งทางความสัมพันธ์มันก็เยอะมากเช่นกันแล้วจะทำยังไงถึงจะได้หัวใจธาตุน้ำมาล่ะโดยเฉพาะ The Empress อย่างคุณน่ะราชินีที่แบบว่าสวยฟาดอ่ะ ฮ่า คิดแล้วก็เศร้า คิดแล้วก็ห่อเหี่ยว เปล่าเปลี่ยวเอกา แต่ทำยังไงได้อะก็มันรักเธอไปแล้วอะพลังงานของไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ มีคนแอบคลั่งรักคลั่งไคล้ตกหลุมรัก แต่ก็กลัวว่าคุณจะไม่เล่นด้วย ไม่ให้โอกาสในความสัมพันธ์ แต่ใจของเขามันก็คือแบบว่าจะเอาคุณให้ได้นะคะ พลังงานของเขานะคะดุดันเกรี้ยวกราดอยากได้และที่สำคัญชอบจริงๆเลยคนที่จีบยากแบบคุณเนี่ยอยู่ไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ ถ้ารู้เมื่อไหร่รู้ location เมื่อไหร่นะจะไปดักรอเลย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบว่าของขาดโสดมานานและพอมาเจอคุณได้มาเห็นคุณหรือว่ามาชื่นชมในสิ่งที่คุณเป็นมันไปโดนใจเขาหมดเสียทุกตรงไงคุณอาจจะเคยโพสต์คลิปอะไรแล้วแบบเขาอาจจะเคยได้ยินเสียงคุณเห็นลักษณะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการทำงาน passion ของคุณคุณอาจจะโพสต์คลิปปลูกต้นไม้เล่นกับแมวเลี้ยงสัตว์ทำอาหารเขาเลยแบบอุ๊ยอยากมีคนคนนี้อยู่ใกล้ๆอยู่ที่บ้านอยากมีคนแบบนี้มาดูแลเราจังคนคนนี้นะคะอยากมีคุณแบบว่าอยู่ในชีวิตแล้วก็อยากดูแล support หัวใจคุณอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครนะคะราชาถ้วยนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูธาตุไฟออกมาเขากับคุณอาจจะเกิดวันพุธวันศุกร์วันอังคารวันจันทร์ได้นะคะแล้วก็มีวันเสาร์เขากับคุณอาจจะเกิดปีไก่ปีหนูปีลิงปีหมาปีกระต่ายปีงูปีวัวแล้วก็ปีม้าได้นะคะพลังงานคนคนนี้อาจจะชอบแอบชอบคุณมา7วัน7สัปดาห์7เดือนบวกบวกบวกแล้วแบบอยากขยับเข้าไปใกล้เธออยากรู้จักตั้งแต่แรกเจอคือแบบว่าเห็นคุณครั้งแรกก็อยากจะรู้จักอยากสานสัมพันธ์แต่ก็ไม่กล้าได้แต่ตาประสานตาแต่ว่าใจยังประสานใจไม่ได้เพราะคุณไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครเขาอาจจะชอบคุณแบบว่าเขาอาจจะทำตัวเป็นแบบ stalker แบบว่า ตามติดชีวิตคนสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็น FC ตัวยงย่องเบาเข้ามาส่องมาซำเบิ่งคุณทุกโพสต์ทุกคลิปทุก story ใดๆก็แล้วแต่หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับคุณนั้นมันโดนตาเตะตาโดนใจเขาไปหมดเลยนี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ใครที่แอบรักแอบหลงไหลแอบพร่ำเพ้อแอบเสน่หาแอบว่าคืนเครงแล้วก็อยากได้คุณมากๆนะคะอยากได้ไปเป็นอะไรเป็นว่าที่เจ้าของหัวใจและที่สำคัญ passion ที่คุณมีเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้เขามีแผนในหัวเยอะไปหมดเลยถ้าจีบคุณติดได้ไปเดทกับคุณได้ไปดูหนังกับคุณอุ๊ยจะดูหนังแนวไหนดีแนวฆาตกรรมหรือว่าหนังตลกหรือว่าหนังผีดีเอ๊ะหรือว่าแนว จะเป็นหนังเกี่ยวกับจิตวิญญาณดีเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบคลิกกันแบบนั้นแบบนี้คนคนนี้คิดสละตะแล้วว่าไม่เป็นไรหรอกอุปสรรคใดๆเดี๋ยวมันต้องผ่านไปได้เพราะว่าเรารักเธอรักจริงรักแล้วรักเลยแล้วก็มุ่งมั่นชัดเจนว่าจะจีบคุณให้ติดนะคะมีไฟเมษสิงห์ธนูอยากจีบคุณมากๆเลยนะคะความเป็น The Empress ราศีมีนนะคะ คุณน่ะสวยฟาดสวยเลอค่า luxury premium ผู้หญิงหมายเลข3ใครก็คลั่งไคล้แล้วก็หลงใหล แล้วก็ได้ปลื้มมากๆที่ได้รู้จักคุณนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่แอบคลั่งรักคลั่งไคล้หลงใหลในเสน่ห์มนตราของคุณนะคะ โอเคนะคะ happy happy คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน